สวัสดีครับมาอยู่กับแม่เก๋กับน้องฟาร์มในช่องพาลูกเข้าครัว
อดใจรอไม่ไหว อดใจรอไม่ไหว อันอื่นยังไม่เสร็จเลยกินก่อนแล้ว
ครับวันนี้แม่เก๋กับน้องฟาร์มจะมาทำ คืออะไรเอ่ยเป็นปีกไก่คือแบบเหมือน KFC ใช่ไหมหัวไก่แม่เก๋จะใส่พริกไทยลงไป
ใส่
โอ้ใส่
ผงปรุงรส
รส แล้วก็เกลือ
เกลือเล็กน้อย น้ำตาลนิดหน่อย
ใส่น้ำตาลด้วย
กินเผ็ด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วผม
ฮะ
พอแล้ว
ไม่น้อยไป
ขยำแน่นๆเลยแม่เก๋ เดี๋ยวน้องฟ้าจะเอาไก่ไปแช่ตู้เย็น
ขั้นตอนต่อมาเราเริ่มมาผสมแป้งกันเลยครับน้องฟาร์ม แป้งแม่เก๋ใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่พริกไทย
มีผงปาปริก้า
ใช่ใช่ ผงปรุงรสด้วยครับ ตอนนี้แม่ผสมทุกส่วนแล้วร่อนแป้ง
ร่อนแป้ง
ให้ส่วนผสมได้เข้ากัน ขอน้ำหน่อยครับน้องฟาร์มขอน้ำหน่อยครับ
น้องฟาร์มให้ไปแล้ว
เอาน้ำมาใส่นะนี่แม่จะใส่ส่วนผสมน้ำนิดหน่อยให้มันเป็นเนื้อแป้งเนี่ยมีน้ำ
แป้งให้แป้งมีน้ำ
ใช่ก็ในอัตราส่วนที่มันพอดีพอดีอ่ะไม่ต้องเหนียวแล้วก็ไม่ ให้มันออกใสๆนี่แหละ มันจะเป็นขั้นตอนน้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วไก่แม่ก็ได้แล้วแป้งมี2ส่วน เริ่มแล้วนะคลุกเข้าไปเลยเอาเนื้อน้องฟาร์มดูสิคลุกอ่ะคลุกอ่ะ
โอ้โห
เอาให้มันเข้าทุกซอกทุกซอยเลยนะทุกซอกทุกซอย
เข้าทุกซอกทุกซอยให้มันกรอบๆทุกซอกทุกซอย
ใช่เห็นไหมแม่ผ่าออกมาแล้วผ่าออกมาแล้ว ผ่าแล้วมันจะเข้าไปในเนื้อ
มันจะเข้าไปในเนื้อเลย
แล้วมันจะกรอบแบบว่ากรอบๆเลยแหละ
กรอบมากๆเลย
สะบัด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 แป้งหนึ่งครั้ง
สะบัดสะบัดสะบัดแป้ง
แล้วจุ่มน้ำที่แม่ทำไว้เมื่อกี้เนี้ย
ม้ามใส่ผงปาปริก้าด้วย
ก็มาจากแป้งเดียวกันนี่แหละ สะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำนิดหน่อย
แล้วก็เอามาชุบแป้งอีกทีหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
แป้งบาร์บีก้า
อีกรอบหนึ่งโอเคอีกรอบหนึ่งละ
แม่เก๋ฟังคิดว่าผงบาร์บีก้ามันไม่เผ็ดนะแต่ตอนแรกคิดว่ามันเผ็ด
อ๋อไม่เป็นไรนี่ไงแม่ก็ผ่าเข้าให้มันทุกซอกเลยเอามันเข้าไปให้ทุกซอกทุกซอยเลยลูก นี่
ให้เข้าทุกซอกทุกซอย
แล้วมันจะแบบว่ากรอบๆไง เห็นไหมเห็นหรือยัง
อันนี้ไก่นี่ชิ้นใหญ่มาก
ลงกระทะลงเตาเลย
ตอนนั้นฟู่ออกมาล้นเลยอ่ะ
ฟู ฟู
<laughs> แล้วก็แม่เก๋ก็ต้องเก็บ
ฟูเลย อ่ะ ช่วงเวลานี้ ก็พลิกไปพลิกมา แล้วก็หันมาทำไก่ มันก็เหลืองใช้ได้แล้วนะแต่ขออีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
น้องฟาร์มอดใจไม่ไหวอยากกินแล้ว
กินน้ำรอกินน้ำรอ กินน้ำรอไปก่อน
<laughs>
กินน้ำรอก่อนนะ โอ้ตอนนี้ก็ได้แล้ว
เอาขึ้นมาเลย
เอาขึ้นมาเล
ย
ขอสะเด็ดน้ำมันก่อน ดูซิดูซิดูซิเป็นยังไง โอ้โห หอมมากเลยอะน้อง
ตอนนั้นน้องฟ้าอดใจไม่ไหวก็เลยให้แม่เอาขึ้นมากินเลย
พักสะเด็ดน้ำมันก่อน ขอสะเด็ดน้ำมันนิดนึงก่อน
จะบอกเลยทอดร้อนๆกินอร่อยมากๆ
ขออีกทีดิ ดังขนาดนั้นเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฟานด้วยนะคะ บ๊ายบาย